สวัสดีจ้าเพื่อนๆสาววาริน in Finland ค่ะ ทักทายกันเช่นเคยค่ะเพื่อนๆจ้าอยู่ในป่าเหมือนเดิมจ้ะหลังเลิกงานจ้ะ รีบมาถ้าแดดออกอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ยอากาศดีๆอย่างนี้สาววรินจะคิดถึงป่าอย่างเดียวเลยจ้ะ นั่นแหละเพื่อนๆไปเก็บเห็ดกันไม่รู้จะได้เห็ดอะไรเห็ดอะไรก็เอาหมดอะจ้ะ ไปจ้ะเพื่อนๆ ลุยลุยเห็นไกลๆเลยเพื่อนๆ ใช่เลยอุ้ยสามดอกโอ้ my god สามดอกอุ้ยทำไมคือดอกใหญ่ได้ละบัดนี้ตายแล้ว ถ้าดอกใหญ่มันจะแบบกลัวหนอนนะเพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอกโอ้โห ดูดูดูเจอนี่นี่ ดอกแรก ดอกแรกดอกสองเนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆจ้าโอ้ยน่าเสียดายเนาะ โอ้ โอ้ยเอาอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ยน่าเสียดายดูดิบักใหญ่เลยคุณนะ โอ้โหบุบบุบบี้บุบบี้หนอนเต็มเลยจ้ะ โอ้ my god โอ้แสดงว่าป่านี่มีเห็ดผึ้งหวานจ้ะเพื่อนๆไม่ทันหนอนเนี่ยสองอันนี้ก็คงแบบ สองดอกนั้นก็คงไม่เหลือเพื่อนๆ <laughs> คือเห็ดหมายถึงว่าพี่หนอนเอาไปกินก่อนนะแน่นอน เนี่ยโอ้โหนิ่มขนาดนี้ โอ้ยน่าเสียดายเนาะเจอแต่เอาไม่ได้เนาะโอ้ตายแล้วไป ขอให้เจออีกนะ น่าเสียดายเนี่ยนะ นู่นจะเห็นดอกหนึ่ง อุ้ยสองดอกสามดอกอุ้ย แต่มันเป็นแม่น้ำแบบนี้เพื่อนๆสาวลินต้องลุยไปบ่จ้านี่ สาวลินต้องลุยน้ำไปเลยนี่มันเป็นน้ำแบบเนี้ยแต่เห็นเห็ดอยู่ฝั่งนู้นไหนเพื่อนๆเห็นไหมนะ สองสามดอกอยู่นะจ้ะอยู่ข้างๆกัน โอ้ my god ต้องลุยน้ำไปเห็นอยู่สองดอกกำลังขึ้น แล้วก็เน่าด้วยนี่อันนี้ดอกกำลังโผล่จ้ะ โอ้ย อุ้ยอันนี้โอเคอยู่จ้ะ โอ้ยเบอร์กามอตกล้องชอบเบอร์กามอตจริงๆไม่ชอบเลย อ๋อจะทันหนอนไหมนี่ขนาดเล็กๆมันก็อันนี้ได้นะเพื่อนๆนะ เล็กๆมันก็กินนะเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไอ้นั่นน่ะน่าจะไม่เหลือ ไม่เหลือหาเรา <laughs> ได้ไหม ได้ดอกเดียวนี่แหละคิดว่า แต่เห็นดอกอีกนั่นนะจ้ะ ดอกนี้นี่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 เออที่เห็น ที่ข้ามมาน่ะเพื่อนๆที่แบบชี้มาแบบเออจะเอาดอกนี้ เอ้ยนี่ไง เฮ้ย โอ้ย เอ้ยสวยอยู่นะเนี่ย เอาขาเป็นอย่างนี้อีกแล้วเพื่อนๆโอ้ยเสียใจอีกแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้วะงงมากเลย เดี๋ยวต้องปาดดูเนาะ เดี๋ยวต้องปาดดูก่อน โอ้ยตายแล้ว ปาดดูขาเห็ดก่อนดิ นี่สวยอยู่นะนี่ นั่น รู้ว่าแล้ว ขนาดเล็กๆ มันก็กินเนาะ กินไม่ให้เหลือซากเลย โอ้ เสียใจมากเลย เห็ดผึ้งหวานช่วงนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เห็ดผึ้งอะไรก็เป็นหมดเลยจ้ะ เพราะว่าปีก่อนๆ นั่นนะเพื่อนๆ ปีที่แล้วนะจ๊ะ ปีที่แล้วนะมันเห็ดบ่ค่อยมีจ้ะ สาววารินว่ามันอั้นหนอนอีหลีล่ะ บางคนว่ามันอั้นหนอน ปีนี้มันก็เลยแบบว่า มากินแบบจุใจเลยนะ ปีนี้เห็ดมีกว่าปีที่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็หนอนก็กินแบบ โอ้ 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 ลูกลง เหลือแค่เนี้ยให้เรากินนะเพื่อนๆ จ๋า อุ้ย ตายเลย อันนี้เอาถุงมาเผื่อเจอเห็ดมะนาว จะได้แยกถุงเหมือนเดิมจ้ะ โอ้ย ไปเดินต่อจ้ะ เห็ดอันนี้เยอะมากเลยเพื่อน แต่ไม่เอาเนาะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ จ้ะ เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งก็คงใช้ไม่ได้เหมือนเดิมเพื่อนๆ มันโตแล้วเนาะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ โอ้ มาไม่ทัน แต่มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ มันห่างมากเลยเพื่อนๆ ดู นิ่มมากเลย เห็ดเหลืองจะอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนๆ เห็ดเหลืองอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวข้ามไปเอานะ ฝั่งนี้ก็มีจ้ะ เก็บฝั่งนี้ก่อนไหม หรือว่าไง เนี่ยเห็นเห็ดเหลืองอยู่เนี่ย อู้ หลายอยู่ด้วยเนี่ย นั่นนะ ข้างบนนะก็มี เห็ดเหลือง เก็บข้างล่างก่อนไหม เห็ดอะไรก็เอาเนาะ อู้ แต่มันอันนี้แล้วเนาะเพื่อนๆ มันโพดน้ำหรือยังไง มันโพดน้ำบ่ หรือมันใหญ่เต็มที่ โอ้โห ช่วงนี้เห็ดไอ้นั่นน่ะ ผึ้งหวานน่ะ ไม่ว่าที่ไหนนะเพื่อนๆ นะ จะดอกเล็กดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ๆ ก็ มันก็อันนี้หมดเนาะ มันโดนแบบว่า โดนหนอนเอาไปกินน่ะนะ ความหมายเนาะ มันแห้งตัวแถวนี้ เป็นแห้งๆ เห็ดเหลือง ปีนี้มีเยอะทุกที่จ้ะ มีพอได้เก็บนะพี่น้อง มีทุกที่ทุกบ่อนนั่นแหละ ปีนี้นะ พอได้เก็บ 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 เห็ดเหลือง บางคนที่เขาอยู่ใกล้ป่านะเพื่อนๆ เนาะ ที่แบบว่าอยู่ป่าที่แบบว่า ที่มีเห็ดนะเยอะๆ นะ โอ้ย สะออนเนาะ เขาไปเก็บมาเนาะ สาววรินทร์คนเมืองเลยจ้ะ ไม่ใช่คนบ้านนอก <laughs> คนในเมืองอะ คนในเมืองอะนะ คนในเมืองก็หมายถึงว่า อยู่เขตในเมืองนะจ้ะ บ่ได้อยู่เขตแบบว่าติดป่าติดอิหยังคือเขานะ ความหมายนะ บางคนที่เขาแบบว่าหาเห็ดหลายๆ หรือบางคนเขาฮู้ป่า ป่าลึกๆ อะนะจ๊ะ ที่เขาเฮ็ดคลิปที่แบบว่าเก็บเห็ดกันได้หลายๆ นะ บ้านเขาอยู่ใกล้ป่าอีหลีเด้จ้ะ แล้วบัดนี้เขาก็รู้ป่าหลายป่าเด้บัดนี้ บ่แม่นแต่ว่า เอ้ย อัน ป่าใกล้บ้านหมดแล้วก็สิบ่ฮู้จักป่าเด้จ้ะ เขาก็ต้องไปป่าที่ใกล้ๆ ที่แบบว่า ที่เขาฮู้ป่าใกล้ๆ ข้างเคียงอะนะ มันก็ค่อยได้เก็บเรื่อยๆ นะจ๊ะ แต่ว่าสาววรินทร์กับน้องบีนี่สิเป็นแบบว่า คนในเมืองอะ กว่าสิหาเห็ด กว่าสิได้เห็ดนะพี่น้องเอ้ย ขี่รถเลาะจ้ะ เลาะหาป่า เลาะหาป่าบ่อนใดละมีให้เฮาเก็บจังซี้นะ แล้วก็บ่กล้าไปป่าเลิกๆ เด้จ้ะ บ่กล้า ย้าน ป่าเลิกๆ ก็บ่คุ้มค่ากันค่าน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ จักเฮาสิแบบว่าความมั่นใจกับเห็ดนี่มันสิส่ำใดเนาะ ก็หาแบบว่าป่าใกล้ๆ ที่บ่ไกลจากเมืองหลายจังซี้นะจ๊ะ โอ้ย แสบตา ยาหม่องเข้าตา สาววรินทร์ ทายาหม่อง ย้านเหาอะนะ ย้านเหาอัน ตัวมัดกิน ทายาหม่องยามใดสาววรินทร์ก็สิกืดๆ แบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่ารำคาญเด้อ <laughs> คือว่าขี้มูกมันสิไหลนะ <laughs> น้ำมูกมันสิไหลนะพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วแสบตาบัดนี้ โอ้ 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 ตายแล้วแสบตา โอ้ คือสิได้แต่เห็ดมันปูนั่นเด้อ แนมสูง <laughs> เก็บกองไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะ สาม สี่ ห้าแล้ว สาม สี่ ห้ากองแล้ว หนอนก็บ่ค่อยกินเห็ดมันปูบุนี่ ไปกินตั้งแต่เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย แปลกเนาะ เลือกกินเนาะ แต่ว่าเห็ดมันปู มันบ่ค่อยกินอีหลีเด้พี่น้อง มันกินแต่เห็ดแบบ ที่คนมักกินน่ะนะ <laughs> มันก็อยากกินของแซ่บคือว่าน่ะเนาะ ไอ้หนอนก็อยากกินคือคนน่ะ ถ้าผู้ใดฮู้บ่อนไอ้เห็ดหลายๆ เนาะจ้ะ เห็ดมันปูเนี่ย คนไทยเนี่ยเขาหาไปขายเลย เขาแบบว่าไปแบบว่ามีคนรับซื้อนะจ้ะ หาได้หลายๆ เนาะ ก็เฮ็ดเงินให้เขาได้เนาะพี่น้องเนาะ สาววารินก็ให้ญาติแหน่ กินเองแหน่ ถ้ามีไผขอซื้อก็แบ่งขาย ถ้าได้หลายเนาะจ้ะ ถ้าบ่ได้หลายก็บ่ขายเด้อจ้ะ เก็บไปกินเอง เพราะว่ามันก็หายากเนาะ ก็คือว่านั่นล่ะ ไอ้สาววารินอยู่ในเมืองแบบว่าบ่ได้ฮู้ป่าเห็ดหลายปานใดเนาะจ้ะ ดีนะที่ยังมีคลิปให้คลิปแบบว่าได้เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดนะจ๊ะพี่น้อง ก็ป่าใกล้เมืองนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้หาไกล ก็พอได้เก็บพอได้เล็มนำแถวนี่ล่ะจ้ะ กองที่สาม สามกอง เดี๋ยวเราไปเอาไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งหนึ่งที่สาววารินเห็นไว้ อุ้ย ตายแล้ว เมื่อวานสาววารินตากเห็ดมัน ไอ้เห็ดอันนั้นนะจ๊ะ เห็ดดำเนาะ บัดนี้สาววารินเลิกงาน สาววารินก็ฟ้าวกลับไปบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหาเห็ดนะจ๊ะ บัดนี้ก็บอกสามี สามีอยู่บ้าน เพิ่นบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานเนาะ สามีถามว่า สิไปไส ก็สิไปหาเห็ดตั๊ว เข้าป่าไปเบิ่งเห็ด ผัวบอกว่า เห็ดเก่า อันเก่าเธอยังบ่แห้งอยู่ เธอสิไปหยังอีก ก็รอให้อันเก่ามันแห้งก่อน เธอค่อยไปหา เอ้ย เรื่องอะไรล่ะคะ ฉันทำยูทูบหาเห็ดนะคะ จะให้ฉันอยู่บ้านได้ไงคะ ซอรี่เด้อสามีเอ้ยวะ ข้อยก็ไปคือเก่าหั่นล่ะ เนาะ เออ สิไปรออีหยัง ตัวแห้งก็แห้งไปตั๊วเนาะ อันเก็บใหม่ก็เก็บไปแม่นบ่ เออ ผัวก็คงสิงงว่า โอ้ย เมียนี่ โพดโพอีหลีเนาะ ว่าแต่เลิกงาน ว่าแต่ว่างเสาร์อาทิตย์นี่ คือบ่ค่อยอยู่บ้านนะพี่น้อง เวียกบ่งานการบ่สร้าง ความหมายก็คือบ่เฮ็ดงานบ้านปานใดนะ งานบ้าน บ่แม่นเฮ็ดการบ้านเด้ คนละเรื่องเด้ <laughs> การบ้านก็โดนๆ เฮ็ดเทื่อ <laughs> เข้าใจตรงกันนะ การบ้านกับงานบ้านนะ คนละเรื่องนะ <laughs> โอ้ย สั่งแต่แปรงอันนี้เห็ดนี่นะ แปรงมันหน่อยโพโลแหม อยากได้แปรงใหญ่ๆ ปัดฝุ่นปัดหยังออกดีๆ นะ แปรงมันหน่อยโพดพี่น้องทีละ แปรงซอ 3 นิ้วนี่ ปัดหยังก็บ่เกลี้ยง โอ้ ตาย โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บต่อกันเลยจ้ะ นะ ก็ได้แต่เห็ดมันปูเนาะ เบิ่งทีละพี่น้อง เออ สวยมากเลย ว้าว เหลืองอร่าม สะท้อนแสงแดดแล้วสวยๆ เพื่อนๆ ดู โอ้ย กิ่งไม้ทับถมแท้ โอ้ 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 โอ้ย อ๋อ มันคืออันนี้แท้ละ มันคืออันนี้แท้ละ ดอกนี้แหม มันคืออันดอกไม้เอาอัน โอ้ ขยะโพดโพเนาะ โอ้ย ตายแล้ว พุ้นนะ ขยะคักแน่จ้ะ แล้วลงใส่ตัวนี้ มันดอกใหญ่เต็มที่แล้วเนาะ บัดนี้ แต่มันก็เก่านำเนาะ มันเริ่มใหญ่แล้ว มันเฒ่าแล้วเนาะ เอ้ย ตายแล้ว เอาบ่ได้ โอ้โห เอาบ่ได้แล้วเพื่อนๆ แบบ มันแบบอันนี้แล้ว เอาได้แต่ละอ่อนเนาะ อันนี้เอาไว้ซะ ทำพันธุ์ซะ เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าคัก เฒ่าโพดโพ เอาได้เป็นบางดอกเนาะ นั่นๆๆ อุ้ย ลูกเหี่ย ตาย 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 นี่ โพดน้ำติล่ะ จักสิโพดน้ำ จักสิแห้ง เออ เดี๋ยวช่วงโพดน้ำก็โพด ช่วงแห้งก็แห้งนะ เออ อุ้ย ใหญ่เต็มที่มากเลย ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ดู สวยงาม อุ้ยดอกนี่ขยะเยอะมากเลยดู โอ้ my god my god ขยะโคตรเยอะ มันแก่เต็มที่นะ ถ้าเป็นคนก็ประมาณ50-60อะ50-60อายุนะ ประมาณ50-60 <laughs> ถ้าเป็นคนก็ประมาณ50-60นี่แหละอายุอู้เดี๋ยวต้องไปล้างออกดีๆเนาะนี่เนาะเห็นไหม ขยะมันเยอะเนาะโอ้ยตายตาย แตกง่ายด้วย มันโตเต็มที่เกินอะ คือบ่ล่ะ คือบ่ล่ะ ปากว่ามือก็หยิบแล้วนี่เอา เอา มันแห้งอะเนาะเพื่อนๆนะ น่าสงสาร แห้งอ่ะเพื่อนๆแห้ง อ๋อ แห้งจัด แห้งๆเบาๆ ขาดน้ำ ช่วงฝนตกก็ตกตก ช่วงไม่มีฝนไม่มีน้ำก็แห้งเร็ว โพดโผเพื่อนๆ ดินมันดูดน้ำอย่างเร็วมากเลยฟินแลนด์เพื่อนๆ ป่ามันเยอะ มันแย่งกัน แย่งน้ำกันเยอะ แห้งเลย เห็นไหม เอ้า เบาเหวิงเลย เอ้า นี่หนอนหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ดอกนี้สวยมากเลยนี่ ดู ปัดอะไรก็ไม่ออกหรอก แปรงแค่นี้ โอ้ย ตาย อยากได้แปรงใหญ่ๆ ปัดเห็ดที่จะออกดีเนาะ เพื่อนเนาะ อันนี้เอาไหม อันนี้นะ ไม่โฟกัส เจออีกแล้ว เห็ดมันปูอีกแล้วเพื่อนๆ ลูกขาใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ดู ลูกขาสวย ขาอ้วนมากเลย เป็นตาแซ่บพะโล้เนาะ เป็นตาหยำพวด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  หยำกรุบกรุบ โอ้ย อิจฉาคนที่ได้เก็บเห็ดผึ้งหัวแดงเนาะเพื่อนๆ เอ้ย เข้าไปดูคลิปน้องช่องหนึ่งเขาเก็บเห็ดผึ้งหวานหัวแดง ป๊าด คือสะออนหลายจ้ะ สะออน สะออน อิจฉาริษยา มากมาย <laughs> อยากเก็บมาก อยากเก็บมั่ง อุ้ย ขาอันนี้อ้วนมากเลย ดูเห็นเป็นปูขาตัวนี้ดู ขาใหญ่มาก อยากเก็บเห็ดผึ้งหวานหัวแดง ฟินแลนด์คนทำคลิป YouTube เยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะ เยอะมาก แต่ก่อนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้มีทุกจังหวัด ทุกภาค <laughs> และจังหวัดหนึ่งก็หลายช่องจ้ะ <laughs> หลายช่องเลย ผุดขึ้น ผุดยูทูบเบอร์เหมือนผุดดอกเห็ดนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ โอ้โห ขานี่แม่ป๊าด โอ้ มือสั่น มือสั่น พ้อเห็ดใหญ่ <laughs> โอ้ย ผดโผอีกแล้ว แย่งเห็ดอีกแล้ว ยูทูบเบอร์ผุดขึ้นเหมือนดอกเห็ดนี่แหละเพื่อนๆเอ้ย เออ เยอะจริงๆ แล้วก็เห็ด ถ้าใครทำ YouTube ถ้าตรงไหนที่มีใกล้ป่านะเพื่อนๆนะ บ้านเขาอยู่ใกล้ป่านะ ถ้าเขาทำ YouTube นะเพื่อน โอ้ย สะออนเลยจ้ะ ในปีนั้นๆเขาจะมีเห็ด มีอะไรให้ลงคลิปเยอะมาก เพราะป่าไอ้ที่แบบว่าบ้านที่ใกล้ป่ามันจะมีเห็ดหลากหลายชนิด แล้วก็เยอะ เป็นดงว่างั้นเถอะ เออ อิจฉาอยู่ คนทำคลิปที่แบบว่าบ้านเขาอยู่ใกล้ป่าเนาะ แล้วก็ทำคลิป YouTube ด้วย อุ้ย ได้เปรียบกว่าคนที่อยู่ในเมืองเหมือนสาววรินทร์กับน้องบีเนาะ อยู่ในเมืองแล้วก็ทำคลิปหาเห็ด แต่ต้องเดิน แต่ต้องขี่รถไปแบบตระเวนหา ไม่รู้เห็ดมันอยู่ไหน เราก็ไปแต่ป่าที่คุ้นเคยเล็กๆ จะไม่ใช่ป่าใหญ่ โอ้ ได้หลายแล้วเนี่ย เอาเพื่อนๆ อะไรล่ะครับเนี่ย โอ้โห แข็งหรือเปล่า อื้อหือ หลอกดาวอีกแล้ว ได้หรือเปล่าเอ่ย ชอบหลอกดาว ว้าย ทากหรือเปล่า อุ๊ย ตกใจ เนี่ย นี่ อ่ะ ไปจับโดนหยืยๆ อย่างเงี้ยเพื่อนๆ นึกว่าทาก ไม่ใช่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อะไรแบบของมันนะเนาะ ขี้ อ้า คอหัก โอ้ my god ตายแล้ว โอ้โห สภาพดีมากเลย ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากเลยเพื่อนๆ ว้าว เออ สวยเลยเพื่อนๆ สวยเลย เอา ดอกนึงก็ดีใจแล้วเพื่อนๆเอ้ย ดูขาที่ใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวตัดขา เฮ้ย บ้าแล้วเชียว ข้างในตาติ้งโหน่ง ข้างในตาติ้งโหน่ง ดีนะที่ดอกใช้ได้เพื่อนๆ ดู อันนี้ไปแล้ว เห็นไหม ไปก่อนแหละ โอ้ย น่าเสียดาย ไม่ทันพี่หนอนหรอกจ้า ไม่ทันพี่หนอนหรอก ว่าไป ก็ได้แต่ดอกดีนะ เรายังได้ดอกมันกลับบ้านอยู่นี่ มาช้ากว่านี้ดอกก็ไม่เหลือเพื่อนๆ ไปหมด เห็ดน้ำหมากดอกนี้ก็สวยแท้ละเพื่อนๆ จ้า พี่หนอนเอาไปหรือยัง เอ้ย โอ้โห พี่หนอนก็เอาไปเหมือนเดิมจ้ะ โบมากเลย เบ๋อ เอ้ย น่าเสียดาย งามงาม นู่นเห็ดขมจ้ะ เห็ดขม ไม่เอา ดูเห็ด เห็ดก็กินได้นะเพื่อน แต่สาวลินไม่กินเนาะ ไม่เก็บเนาะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ แต่ว่ามันเยอะ เห็ดที่เราไม่ต้องการอะเยอะ ใช่หมดเลย เอ้า ส่องไปข้างบนเห็นเห็ดผึ้งหวาน แต่โอ้ย พอเห็นเห็ดผึ้งหวานทีไรเพื่อนๆ สาววรินแบบท้อแท้นะ เอาจริง เห็นไหมเพื่อนๆ ใครเห็นนุ่นดอกเห็ดผึ้งหวาน ทีแรกว่าจะส่องเห็ดอันนี้ให้ดูเฉยๆ แต่เห็นเห็ดผึ้งหวานนั่นแหละ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็อยากได้นั่นแหละ แต่นางคง พี่หนอนก็เอาไปเหมือนเดิมนั่นแหละเพื่อนๆ คิดว่านะ เห็นไหม นู้เห็ดอันนี้เยอะมากเลย ดู เห็ดที่เราไม่เอาเยอะมากเลย ดอกนี้จะใช้ได้หรือเปล่า โอ้ย หากินยากเนาะ ซุมื้อนี้ อุ้ย เอาคือแข็งแท้ละบัดนี้ เอานั่งคือแข็งแท้ละบัดนี้ อย่าหลอกดาวเด้ อย่าห้ามหลอกดาวนะนี่ อุ้ย เพื่อนๆ ดูใต้ดอกมันหน่อย ป๊าด คือมันเนียนมากจ้ะ มันสวยมากเลย เดี๋ยวต้องดูขา ขานี่หนอนเอาไปหรือเปล่า อุ้ย โอเคอยู่นะนี่ เดี๋ยวตัดขาจ้ะ ตอนนี้เห็นเห็ดผึ้งหวาน แอบดีใจแล้วก็แอบเสียใจครึ่งๆ 50-50 เพราะอะไร กลัวแบบไม่ทันหนอนไงเพื่อนๆ จับมาแล้วก็โบเบตลอดเลย อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว เพื่อนๆ ดู โอ้ my god โอ้ my god ผ่าเบาๆ รู้สึกว่าขานี่จะปลอดหนอนนะบัดนี้ เอา เป็นไปได้จังไดเนี่ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ถามก่อน ปกตินี่มันไม่พลาดนะ อุ้ย เพื่อนๆ เอา เฮ้ย มันโอมากเลยจ้ะ ดู มันเกลี้ยงไหมเนี่ย ปกติมันตรงนี้มันจะนิ่ม แต่ว่ามันยังใช้ได้เดี๋ยวเห็นไหม กดแล้วยังแบบไม่นิ่มอ่ะ แต่สักพักน่ะ ถ้าเราไม่ อีกสักวันหนึ่งเพื่อนๆ หมายถึงว่าผ่านไปอีกวันหนึ่งนะ ไม่แน่มาแน่นอน มันมาแน่นอน เฮ้ย พี่เพื่อนๆ จ้าเนี่ย สมบูรณ์แบบมากเลยดอกนี้ อุ้ยตายแล้ว โอ้ my god ดู ขาใหญ่ยาวแล้วก็สมบูรณ์ด้วย พี่หนอนยังไม่มากินจ้ะ โอ้ รอดรอด คุณเป็นผู้โชคดี คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ คุณโชคดีมาก คุณไม่มีหนอนแทะคุณ คุณมีพระดีใช่ไหม พระดีใช่ไหม หนอนไม่แทะ โอ้ my god สวยมากจ้ะ อุ้ยสะออนเห็นไหม ถ้าอันไหนที่มันไม่มีหนอนนะมันก็สะออนได้นะ แต่อันไหนที่มีหนอนแล้วก็โอ้ยท้อแท้ห่อเหี่ยวหัวใจเพื่อน อันนั้นเห็ดมะนาวเจอแล้วจ้ะ แต่ว่าไม่เอานะ มันใหญ่ มันแก่แล้ว นู่นเห็นดอกเล็กแล้ว อุ้ยข้างๆ อุ้ยสองดอก นี่เห็นมะนาวเห็นสองดอก มีด มีด มีดตัดเลย ตัด นี่เห็นไหมดอกนี้ จกมาก่อนสิ จกมาวางตัวนี้ก่อนดิ อู้ ตะมุตะมิมากเลย